พี่น้อง
ครับสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสุขทุกคน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
พี่น้องเอ้ย
เมืองไทยเมืองลาวเมืองนอก สิฮุบขี้งัวบ่นะ ถือเสียมถือขู่
สิไปเก็บเห็ด บ่ได้ไปหานะ
เห็นนะ
สิไปเก็บเอาเลย
อืม ลุยพี่น้องเอ้ย
เรื่องนี้สิไปหาให้มันเมื่อยวะ
หึมึงสิพากูหลอดหัวติ
ระดับนี้
เอียงเอียงมึงอย่าตอดกูเด้อ
ระดับนี้แล้ว
รับนี่แล้วค่ะอ้าเอียงมาอีอันนี้
ไม่มีทางว่าจะหายมันเหนื่อยเอี้ยงเอี้ยงมันคือลูกหลัก เอี้ยงเร็วเร็วเร็ว ลูกหลักกระแพง
ผลนะ ผลนะ
เวลาเจอเห็นแล้วมึงหาม
นะหัวอีก กระตาเฮาพี่น้อง
เออหามป่าโอเค
มึงตกลงกับลูกมึงเลย
อืม
เอาก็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  ไปไปไป มึงสิมาน้ำจิกกูนี่
รอคนเต็มป่าแล้วครับมึง
ดำ อยู่เที่ยงอยู่ปะวะ มีน้ำนั่นนี่พี่น้องนะกระตานะกดบางใหญ่
ตัวเขาบอกค่ายแบน ไปเลี้ยงนะงัว
อืม เห็นนะคลิปบาบอยสะออนพี่น้องห้าเราจนห้องกะขึ้นป้าที่ถูกวะโปดโปว่าเฮ็ด
กูบอกอีว่าเลยเด้ว่ากูไปเก็บเอาเห็ด
อืม
อืม
สว่ากับบ่เสือบ่
จะเถื่อบ่เถื่อจังว่ามันเข้ามาล่าหรอบ่จ๊ะ
บ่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 ทันมา
อืม
อืม
ผักไป
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย มาหอบทีมหอบแดน ตั้งแต่พี่ประสาทลงหอนหัวปลาแดกพี่น้องเอ้ย แต่ใต้ซอดเนื้อเฮาบ่ได้ถ่ายเลยเห็นบ่บอยถ่ายบ่ได้ดอกพี่น้องในคลิปบ่บอยนั่นแหละหอบที่มาแหวะเจดำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ของขวัญมาฝากนางดอกเพราะว่ามันบ่ได้ติดถุง เงินเดือนก็ออกแล้วล่ะ เงินเดือนให้เจดำแต่ยังบ่ทันมาหายพี่น้องสิให้ลังไม้ ให้ครูเดือนบ่ได้ถ่ายให้ครูเดือนนั่นล่ะ
อืมโคยังลายเพิ่นมาก่อน
วู้
ไปดูใกล้ๆเขาจะเห็นสบายดีพี่น้อง
เบิ่ง ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่าเอื้อยมีผู้บ่าวผู้แพ้วมา
อืม
หามายังกะบ่ได้มาหาเอื้อยแต่เฮิงแหละพี่น้องเอ้ย ไปขึ้นมาขอบาบอยหัวควันอยู่เกิดมันกูตก กูขึ้นแหม่นเอาได้นี่นะ
เอาห้างแตนมีได้
เขาจูดแล้ว
ห้างแตนกะห้างใหญ่ๆนะ
เออว่าหนึ่งนะเขาจูดแล้ว ยินผู้บ่าวอัน ได้ยินว่าได้ข่าวได้ข่าวว่ามีผู้บ่าวผู้แพ้ว
อืม
แต่ยังดูใจกันอยู่อะสัก็บ่ท่านเปิดเผยแล้วเนาะว่าผู้ใดว่าบ้านใดภายอยู่ในต้นกระเดานะเฮ้ย นั่งอยู่นะ อีหว่ำบ่ นี่คืออีหว่ำ
อันนี้กะเพราบ่
นี่พี่น้องเห็นแต่หัวนะมองหาเท้าวัน
อืม
น้ำกับกระตุกหนึ่งบอกบอยว่าเป็นพ่อกระตามึงนั่นแหละ มันย่านกระตามึงเปล่าวะ
เวอร์กับตา
<laughs> พ่อเนาะพี่น้องกระตานะทุกน้ำยังบ่ได้ถ่วมซ้ำ
จักสิแม่นไปเห็นจักหมู่จังสิเต็ม แบกกะห้องอีแม
อื่ ม
อีแม่
มึงไหนพี่น้องมาขอนะ
แบกกะห้องหาวัน
แบะนะ
นี่มันก็นอน
มึงเลยใช้เบิดมือบ่มันน่ะ
อืม
เสียหยาออกแต่สวนมาจ้ะ ปุ่นน่ะกองบักใหญ่คือบ่ฮู้ไปให้งัว หึงงบ่กินติ
มันบอกดี ผักหนอก เสียหยาไปสวนผักโฮมพี่น้อง
มื้อน่ะกินขนมจีนก็เลยบ่ได้เอามาให้ของเย็นว่าเพิ่นเฮ็ดกินได้มื้อน่ะ กับอันข้าวเปียกนะนั่งบ่สะออนเด้อนั่งบ่เอาเข้าปากจักเทื่อ
นางกินบ่เป็น
บ่เป็น ตายแหละข้าวเปียกบ่เป็น ป้าหมักพางพี่น้อง สมาดกแท้เลย ป้า ที่ ปีนี้คือดกเลยเนาะ เออ มันทันอยู่บ่ห่อข้าวนี่ ฮะ หึ
อ่ะ
นั่งอยู่ซะเอา
อื้อหือนี่ไม่ใช่
ตลอดมึงเอ้ยกูรู้ว่ามึงเมื่ออะไร นั่งอยู่ขั้นน้องเออเออ
ยังยังเกินไม่เห็น
บานไปเลยนะมันได้นะ เฮ้ยเป็ดแพนน่ะนะ
เป็ดไอ้เหี้ย
ป้าที่โต จับใส่กระต่ายกูเนี่ยคู่หนึ่ง
เป็ดกูน่ะลูกสาวอีโตยังเหลือเป็ดหาโต ตัวที่หกน่ะไปน้ำไก่ไก่เลี้ยง ไก่กับปลากับเขาน้ำ
อืม คันว่าไปเลี้ยงงัวกับผมได้ยินว่าประหลาดผู้บ่าวอ่ะสัน มันโพดแล้วได้นี่นะหลักกิน หลักกินพี่น้องเอ้ย
โอ้ลอยอยู่ลอยกินนะพี่น้อง
ลองหลือลอยกินได้บ่ได้ธรรมดาพี่น้องจ๋า
มีแต่ลอยก็ลอยจะน่าปฏิเสธโมไม่ปอกแล้ว
มาแต่ตอกลักงัวคำมาดาวทางหลัง
เออ
ป้าดแจ็คโตดำ
สิบสามเป็ดกูนะ
ไปจับใส่กระต่ายคนนี้ดำ
เป็ดกูนั่น
โปดโพพี่น้อง
เป็ดกูหาโต
มันเกินไหม
เป็ดกูหาเป็ดกูหาโต
ผู้น่ะ อ้า พระจะได้ลูกหลายป่ะนี่เนาะ <coughs> เฮ้ยเอาเท้าเบย มาม ได้อยู่ ฮะ มันทันเอา เด็ดยังอยู่ มึงกินขากันยังเฉย ต้มกบ กูน่ะซื้ออันกบ โลหนึ่ง อันแม่เท่นสั่งให้บรรณาการ ตัวย่างหยานะโลละร้อย
แต่เพียงว่า คนโตนั้นเราเป็นเมืองนั้น นาสะพัน
แก่แล้วกล้วยนะไปบักนะ มาหุง มาหุงมาหุงเป็นแล้วเอามาตามนะ <laughs> มึงเห็นแล้วดอกเฮ็ดกูนะมึงค้นมึงดูในกระตานะมึงอยากเห็นน่ะ ค้นเบิ่งว่ามีจักดอกฮอดซิบผู้เด้อ
โอ้ยหัวซีก็เลยมันหมุนพอแห้งเลย
ดอกจูมมันมีได้ดำสามดอกมีแต่ดอกงามๆ ใช่เลยนี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่
อุ้ยดอกเห็ด
นี่ หมู่เดียวได้ดำสี่ดอกกูก็เงิดว่าเฮ็ดเอียงคือออกสี่ดอกเป็นตาเงิดพี่น้องจ้าโอ้ยได้สี่ดอก
มันมีเท้าหน้าว่ะ หูพันในลงได้นางหากะสิลง
ทันละลุงกำลังสิลงนางกำลังลงเอาพี่น้องแม่น้องมินนี่กำลังลงเอาเท่า
แต่เท้าจากมอใจยังอีก
มันบอกกินกบแล้ววะ
คนบอกกินกบ
<laughs> ใส่ปลาทูเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายใด
เอามือละมือน่ะ
น่ะพี่น้องบรรยากาศน่ะงามๆ
นางเอานางเอาปัดน้อยๆมือละ
กินแต่น้ำจนสิเบิดตุกผู้เดียวกิน
เอาหน้าพายใส่ไปไก่ในหม้อมาจากว่าอีกลงมา
มึงเอาอยู่ซะเฮ้ยหมูพี่ไอดอนของกูน่ะสองร้อยคือน้อยเดียวนะเฮ้ยน้อยหน่อยมึงเศร้าอูนี่น่ะกูก็เอาเงินไว้นะแม่เทศแล้วก็มาแล้วให้อันมักแหละออกมาเอามือให้กูไปปักสองเมื่อเช้าเช้านะกูไปปักสองเลย
เอาอีแหละว่าเขาจะติดปักโซ
เออนั่นแหละกูจังไปนะ
อีแหละแหละลูกหกน่ะได้
ก็นั่นแหละกูถึงไปน่ะ
อีแม่เอ้ยแกจะไปได้แม่ปากโซนะคนติดหลายหลาย
เฮาบ่ได้เลาะฮอดตลาดพี่น้องเอ้ยไปซื้อของแล้วก็ออกมาเลยจังว่าบ่ได้หยังมากินนะข้าวเปียกก็ยังให้หำเหละไปซื้อในห้างมันแตะนี่มาต้มกระดูกหมูก็เอาตัวห้องกันซื้อน้ำข้าวนี่แหละสองร้อยน่ะน้อยเดียวชิ้นนะ
มันนะ เฮานั่นตื่นมาเฮาเข้าตะป่าแม่เอ้ยว่าในเฮามาตะหาน้ำไม้ไหลแกน้ำไม้ไหลกินข้าวเฮาเข้าป่าคุดกิโล
สุกูไปฮอดอันเลยหน้าบ้านสมผู้ใดหน้าอีวันพอก็ขวามไปก็เห็นนะเตียงแม่ลูกหกเตียงพ่อแม่นะ
อืม
ก็มันขะหนังขะอยู่ในคันใดนี่กูว่าแม่นแน่มึงสุกูอยู่
มันไปคู่มือคุดกิโล
อืมแตกแตนเบิดแถวหวยนะบ่ได้วาน
ป่าหน้าปะหวยหกหกนะอีแม่เจ้ากระทางไหนแม่จะมาเลี้ยงงัว
มันขายร้อยเท่าใด
บ่ได้ขายคุดกิน
ป้าได้จังกินไหวปอกไฟคู่มื้อ
คุดคู่มือ
อืมดับย้อน
ป่าหกหกนี่ก็หมุนเจ้ากระทางไหนแม่ทางให้ยัง
ดับย้อนอีแม่ลูกหกซะพี่น้องเอ้ยมันโพดได้ลูกหก
โควิดสิเห็นแม่แม่มาเลี้ยงงัว
อืมโควิดสิเห็นหรือผู้บ่าวสิเห็น
จันยันผู้บ่าวเห็นแล้วเนาะพี่น้องก็มันเป็นหลายอันนี้แค่แน่มันหกบ่ได้ไปนั่งลี่อยู่น้ำห่มมา
อืม อืม จักผู้บ่าวอ่ะผู้บ่าวอะนะคนใหม่แต่สื่อเก่าหรือว่าได้หรือผู้บ่าวใหม่สื่อสื่อใหม่เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องมีแต่ติดตามตอนต่อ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 ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยมีกะอยู่ในคลิปบ่าวบอยโลกคันอยากเห็นนะเพอเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นสิมาหากันเรื่อยเฮายังว่าอยู่ไกล
อืม
อันจักอันคันว่าเห็นผู้ใดสิอั่นติดต่ออ่าเอาเบอร์เอาหยังก็คือว่ามีสมอยของเจ๊ดำบ่ได้ใช้โทรศัพท์เนาะ
ยังบอกบ่ได้ดอกพี่น้องยังถามแม่นางเทศ
ถามแม่น้องเทนเนาะ
แม่นางเทศพาบอกลงมานำบ่าวบอยว่าแต่อยู่สวรรค์ บอกเจ๊ดำในเด้อมาสิเอาผัวน่ะมาถา มาสิดูโตให้
มันโตขาวแล้วมันโตดำ
ก็ยังเพ้นหนากันกับแม่นางเทศพี่น้องเดียวนี่นะ บ่แลตามแม่นางเทศลงมาแต่บ้านน้อยพุ่นน่ะ
อืม ไปสวรรค์แล้วไปบ้านน้อยต่อ อืมพี่น้องเอ้ยครึ้มตอนนี้พี่น้อง ตอนเฮาย่างละถุงก็บ่บ่นะขาจนลาแดดแดดมาเช้ามื้อต้นมะขอแล้วก็หึงเติบ
ไปอยู่
บ่มีไผเอิ้นเอาคอเอาแล้วก็ขึ้นรถหากเห็นละสาวอั่นเห็นเอื้อสมพงษ์กับละบ่าวตาอยู่ในหั้นแหละแถวงัวน่ะ เอิ้นคอแล้วคอเด้อเด้อบักคอกูก็ขึ้นแล้วแล้ว เขาก็เขาก็เซยอยู่เขาก็แนมเห็นอยู่เขาหากบ่ได้ยินตอนเอิ้นเอา เอิ้นคอ
เวลาบาทเราหูบ่ดี
<laughs> อืมบรรยากาศดีอีหลีท่านผู้ชม โลกโล่งพี่น้องเอ้ยบ่มีโรคมีภัยพี่น้องเอ้ย
เที่ยงเฮาแหงลงกกตะกบลง
เออกูก็ลืมเบิ่งเฮ้ย มันลงเองบ่คือบ่ค้ำเมียน
ลงเองแหละ
ตายมันก็บ่เป็นห่มแล้วเนาะเฮ้ยบัดนี้เนาะ
อีลูกว่า จะเอาโกมาหมัวปลูกแทนเลยแม่
อืม ก็บ่เป็นห่มแล้วบัดนี้
กูตะกบลงจังแม่นมันโล มือ มือน้ำแกงน่ะได้มันลงน่ะ
อืม
เขามันลมแห้งเด้
หน่อไม้ก็บ่เป็นบ่เฮ้ย
อืม
บ่ขุดขี้ดินถม
มันคูด
หน่อไม้จากไผกูน่ะกำลังแตกสมุสงะ มื้อนี้บ่มีหยังพี่น้องมานั่งคุยกับเจ๊ดำ เฮิงๆมาหากันทีหนึ่งว่าสิเอาติปให้นางไปหาเฮ็ดบ่ได้ถือเงินถือคำพี่น้องเอ้ย ไปหาเฮ็ดหาหอน
ก็ได้ว่าถือปะเตือนผู้บ่าวอันกลุ่มก็ยังว่าเออกูมีเงินให้มึงอยู่
มึงบ่ต้องสีกูก็อย่าบ่
เออ
<laughs> มึงเอาเงินไปแล้วก็แล้วบ่ต้องสีกูก็อย่า <coughs> บ่มีเงินมันก็ขาทิ่มเลยเนาะเพราะมันเซิง
เอาเลยตลาดไปตัดไม้ยังบ่
<laughs> ตอนมาเฮ็ดคันเบ็ดบ่ผู้ย่างอยู่ถุงพี่น้องผัวสะซุยเสื้อสีเหลืองผู้
กลับมานะตัดหญ้า
อืม
ให้งัว กลับมาตัดตื่นมากวาด
อืมดูคักเนาะงามดอกเห็ดปวกนี่เด้
เอาผ้ากอแล้วก็
อยากได้หลายๆเด้
ฮุบกันให้งัวแล้วก็ลงลกหญ้า
อืมตีนมันยาวเลยเนาะดำ
อือ
เอาครึ่งหนึ่งนะนี่พี่น้องเฮาบ่ออกมาเหมือนคิดว่ามันตีนสั่น เห็ดปวกโอ้ยกลัวต้องออกมาเอิ้นนะเพราะว่ามันบ่ได้มีผู้ใดเก็บได้ สี่ดอกนี่เลียนกันสละอยู่
บ่าวฮิปคือดวงดีแต่ว่า
อืมกลัวเฮ็ดนั้นมีหมู่เดียวนะบ่ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดตาบอดบ่ออกให้เขาเก็บนะกูว่า อื้อๆๆๆอยู่
นั่งอยู่ข้างได้ก็ได้
<coughs> พังพูนพูน
ลงไปนี้รีบ
ก็คือหัวเห็ดปวกออก
ๆจักแล้ว
อืม
รีบๆลงไปข้าวหนึ่งก็เสียงไก่หัวขละ เห็นเคยหละถือเสียมกับขุนี่
อ่า น้องสละก็เป็นไข้หยังก็เฮ้ย
จัก
ถามเพิ่นว่านี่ว่า หนักหัว
พามือนะว่ากลางเว้นเราบ่ได้พัก
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายคลิปนี้นั่งร่มกันชมบรรยากาศ
บัดกลางคืนเฮาบัด
อยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย
กลางคืนเฮาบัดไข้
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้ะเด้อขอบคุณทุกๆคำติชม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อช่องเจ้สายแดกสำบายดี